สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกท่านนี้เป็นคลิปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถามว่าสิ่งใดที่ซ้อเป็นห่วงเป็นใยชาวราศีเมถุนนะครับ มากและมากจริงๆมีอยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คงเป็นในเรื่องของสุขภาพ ชาวราศีเมถุนท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาสุขภาพอยู่ จะเป็นโรคประจำตัวก็ดี จะเป็นวัยชราก็ดี หรือเป็นคนที่ไม่ดูแลตัวเองก็ดีนะครับ สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ถ้าเจ็บป่วยอะไรนะครับ ในปี หกหก คงต้องไปหาหมอเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะ หรือต้องตามดูอาการกันเป็นระยะเลย ฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับ ท่านใดที่มีสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็คงต้องดูแลตัวเองมากๆ ส่วนเรื่องที่สองนะครับ ก็คงต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนกำลังโดนฟรีด ฟรีดนะฮะ ฟรีดภาษาอังกฤษก็คือโดนแช่แข็ง แช่แข็งจากอะไรฮะ แช่แข็งจากการพัฒนาตัวเอง หลังจากนี้ชาวราศีเมถุนจะโดนฟรีดเลยนะฮะ การพัฒนาตัวเอง ฉะนั้นชาวราศีเมถุนจะรู้สึกเบื่อกับการที่จะไปมองหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิต หรือไปมองในเรื่องของการศึกษา หรือไปมองในเรื่องของการหาความรู้อะไรเพิ่มเติม หรือเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเอง อ่า เขาเรียกว่าจะฟรีดเลยนะ จะหยุดพัฒนาตัวเอง ฉะนั้นใครที่มีความสามารถอยู่ในระดับใดหรืออย่างไรก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ จริงอยู่นะครับ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งสติปัญญาอยู่ในเรือนราพะแก่ดวงชะตาตน หมอดูก็ต้องบอกว่าพฤหัสเป็นลาภะแก่ชะตาตน มีกำลังเป็นราชาโชค หมอดูท่านนี้ทำไมกล้าบอกว่าฟรีด ฟรีดจริงๆครับ ฟรีดจริงๆนะครับ จริงอยู่นะครับว่ามันมีกลิ่นไอที่ดีจากดาวพฤหัส แต่มันจะไปส่งผลในมิติอื่นมากกว่านะครับ ฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับก็ห่วงสองเรื่อง แต่ในด้านสุขภาพต้องบอกงี้นิดนึงนะ มันมีคำทำนายที่ดีๆในปี หกหก อยู่ว่า จะมีโอกาสพบแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญ อ่า ฉะนั้นใครเจ็บป่วยอะไรรุนแรงแค่ไหนหรืออย่างไรจะเป็นมะเร็งเป็นนู่นเป็นนี่เป็นภูมิแพ้ขึ้นเป็นลำไส้อักเสบเป็นหมอนรองกระดูก ก็บอกว่าจะเจอหมอเก่ง แต่คำว่าหมอเก่งกับโรคมันหายมันคนละคำทำนายกันนะฮะ ฉะนั้นก็หมายว่าเอ้ยเจอหมอดีก็รักษาพยาบาลหรือการดูแลอาการของการเจ็บป่วย ก็จะดีในระดับที่น่าพอใจ แล้วไม่มีเรื่องดีเลยเหรอสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ก็คงต้องขอบอกว่าก็มีเรื่องดีครับ ในเรื่องของการงานชาวราศีเมถุนนะครับ มันมีคำทำนายที่ดูโดดเด่นว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ในความสำเร็จของชาวราศีเมถุนมันมาพร้อมกับทางเลือกนะฮะ บางคนอาจจะข้ามโขงเลยนะ โดยส่วนมากมักจะพบในข้าราชการ นะฮะโดยส่วนมากจะพบในข้าราชการคือข้ามโขงภาษาข้าราชการเขาจะรู้กันนะฮะอยู่หน่วยงานนี้ดีๆย้ายหน่วยงานไปแล้วก็ไปเจริญเติบโต นะครับก็เป็นไปได้ฉะนั้นในเรื่องของการงานของชาวราศีเมถุนนะครับมันจะมีคำว่าสูญญากาศอยู่ด้วย ฉะนั้นใครที่เป็นเจ้าใหญ่นายโตนะครับอยู่กระทรวงนี้อยู่ดีๆอยู่กรมนี้อยู่ดีๆนะครับเห็นตำแหน่งว่างอยู่อีกกรมหนึ่งอยู่อีกกระทรวงหนึ่งกระโดดได้เลยครับนะฮะซึ่งซอเห็นนะฮะอธิบดีเนี่ยกระโดดข้ามโขงกันเยอะนะฮะอยู่กรมการ ขนส่งอยู่ดีๆกระโดดไป หน่วยงานอื่นก็มีนะครับเพื่อไปรับตำแหน่งฉะนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นข้าราชการมันจะมองไปในมิตินั้นส่วนพ่อค้าแม่ขายล่ะ มันก็เหมือนกับเป็นทางเลือกอีกแล้ว มันเหมือนกับเป็นสุญญากาศอีกแล้วมันเหมือนกับเป็นทางที่ต้องคิดแล้วว่าจะต้องทำการค้าอย่างไรเพื่อให้เอาตัวรอด นะฮะก็หมายว่าชาวราศีเมถุนนะครับก็จะต้องปรับเปลี่ยน product ปรับเปลี่ยน packaging ฉะนั้นใครขายอะไรอยู่อย่ายึดมั่นถือมั่นนะฮะสำหรับชาวราศีเมถุนซึ่งจริงๆแล้วโดยโดยโดยปกติของชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนที่กลมกลืนและพลิกแพลงกับสถานการณ์ใดๆได้เก่งอยู่แล้ว ฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับอย่ายึดมั่นถือมั่นเอ้ยฉันค้าขายลักษณะนี้มาสิบปียี่สิบปีฉันค้าขายธุรกิจนี้มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่อย่ายึดมั่นถือมั่นนะฮะฉะนั้นเรากระโดดเปลี่ยนธุรกิจเป็นจังหวะที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของธุรกิจได้ดีเลยฮะนะครับเคยขายเสื้อผ้ามาอยู่เฮ้ยอยากจะเปลี่ยนละอาจจะไปขายของสวยของงามอาจจะไปขายร้านทองอาจจะไปขายวัสดุก่อสร้างก็แล้วแต่คุณเลยนะครับฉะนั้นมันก็มีกลิ่นไอของสุญญากาศอยู่แต่มันก็บอกว่ามันเป็นการลงทุนที่สิ้นเปลืองอ่าการลงทุนอะไรไม่สิ้นเปลืองบ้างครับคุณลงทุนวันนี้คุณจะเอากำไรคืนในหนึ่งปีเลยเหรอเป็นไปได้ยาก แต่ชาวราศีเมถุนก็แนะนำให้มีการปรับเปลี่ยน บางคนอาจจะไม่เปลี่ยนตัวธุรกิจนะฮะอาจจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของแพคเกจจิ้ง นะฮะในเรื่องของการบรรจุหีบห่อต่างๆเช่นเฮ้ยขายข้าวสารนี่ฉันขายทีละกิโลขายทีละห้ากิโลขายทีละสิบกิโลขายทีละกระสอบ คุณก็ต้องปรับเปลี่ยนแพคเกจจิ้งให้ตามยุคตามสมัยเช่นอ่ะโอเคคุณซื้อครึ่งโลฉันก็ขายคุณซื้อโลนึงฉันก็ขายนะฮะฉะนั้นต้องปรับเปลี่ยนนะฮะในเรื่องของแพคเกจจิ้งบางคนอาจจะมองไปในเรื่องของความสวยงามไปเลยก็ได้ นะครับซึ่งสมัย รุ่นลูกซ้อเด็กๆเนี่ยมันจะมี คนที่ไอเดียดีๆนะฮะเอาดินสอเอาปากกาเอายางลบเอาไม้บรรทัดสั้นๆนะฮะมาห่อรวมกันแล้วก็ขายในราคาที่ค่อนข้างแพงแต่มันดูน่ารักอ่ะมันก็แบบนั้นก็ได้นะมันก็ดูได้นะครับฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับก็มีข่าวดีในเรื่องนี้นะครับแต่มันเป็นข่าวดีปนข่าวร้ายนะมันเหนื่อยมันมีการเปลี่ยนแปลงมันเหนื่อยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแค่ไหนเหนื่อยแบบกอไก่หลายตัว สอบอกเลยนะฮะถึงจะประสบความสำเร็จอย่างไรก็ตามแต่เหนื่อยแบบกอไก่หลายตัวแต่มันมีข้อที่ว่าระมัดระวังไหมบางคนอาจจะตกงานไปเลยบอกว่ามีโอกาสเพราะซอบอกใช้คำว่าสุญญากาศ หมายว่าชาวราศีเมถุนนั้นมีโอกาสตกงานกันไปเลยแล้วเราไปดูกันในเรื่องเงินเรื่องทองกันนิดนึงนะครับว่าเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีเมถุนนั้นดีแค่ไหนปีนี้ค่อนข้างเดินดีครับ ชาวราศีเมถุนคาดหวังในเรื่องเงินเรื่องทองค่อนข้างได้ จะมีเดือนที่ค่อนข้างเป็นกังวลในเรื่องของรายจ่ายก็คือเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนว่ารายจ่ายของชาวราศีเมถุนจะหนักหน่วงและรุนแรงแค่ไหน ฉะนั้นในสองเดือนนี้ชาวราศีเมถุนเอาตัวรอดให้ได้กับรายจ่าย นะครับส่วนรายรับนะฮะซอต้องบอกว่า ไม่ค่อยเป็นกังวลเพราะว่าดาวมันค่อนข้างเดินดี พอมันดาวมันเดินดีมันก็เหมือนกับมีสภาพคล่องมีการหมุนเวียนมีการซื้อมาขายไปรายได้เงินเดือนก็มามาตรฐานมั่นคงยกเว้นอย่างเดียวนะกีนี้ซอบอกแล้วว่าคำว่าสุญญากาศเนี่ยตีความหมายว่าตกงานได้ไหมแล้วก็ตกงานตกงานยาวแค่ไหนตั้งแต่เมษาถึงกันยาเลยนะ ตั้งแต่เมษาถึงกันยาถ้าตกงานใดๆนะฮะจะยาวถึงขนาดนั้น ไม่ต้องไปถามหมอดูท่านใดนะฮะว่าเมื่อไหร่จะได้งานตอบไม่ได้ฮะบางคนอาจจะไปได้ปีหน้าเลยก็ได้บางคนอาจจะไม่ได้ไปปลายปี ฉะนั้นชาวราศีเมถุนอย่าตกงานเด็ดขาดนะแต่ดาวการเงินก็เดินดีนะฮะและดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในองศาที่อ่าเป็นคุณกับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนฉะนั้น ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนก็ได้อานิสงส์ที่ดีจากดาวศุภเคราะห์ พอไปมองในเรื่องของความรักความใคร่ตัวนี้กลับดูไม่โอเคครับ ในช่วงเมษาถึงกันยาอีกแล้วนะครับกีนี้บอกว่า ถ้าตกงานตกงานยาวถ้าในเรื่องของความรักก็ยาวเช่นกันนะ อกหักผิดหวังร้องห่มร้องไห้นะครับทุกค่ำทุกคืนนะครับทะเลาะกับแฟนมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจมีเรื่องไม่เข้าอกเข้าใจกัน นะครับบางคนอาจจะทำงานมากจนลืมดูแลครอบครัวก็เป็นไปได้ นะครับฉะนั้นบางคนนะครับในเรื่องของความรักของชาวราศีเมถุนก็คงต้องพึงระมัดระวังนะครับการที่จะสูญเสียคนรัก คำว่าสูญเสียคนรักเนี่ยมันตีความหมายได้อยู่ ในสองสถานะนะ เขาเรียกว่าไม่จากเป็นก็จากตายบางคนนะฮะสูญเสียความคนรักจากการเลิกล้างกันไป นะครับบางคนสูญเสียความรักจากการที่คนรักนั้นนะครับ เสียชีวิต แต่เป็นไปได้ไหมที่ชาวราศีเมถุนนั้นนะครับจะมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจเฉยๆกับการครองคู่แล้วไม่ได้เลิกล้างกันผัวก็ไม่ได้ตายเมียก็ไม่ได้ตายเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ฮะและระทมทุกข์ตลอดปีของปีหกหกเลย ฉะนั้นชาวราศีเมถุนใครที่มีความรักอยู่ใครที่มีชีวิตรักชีวิตคู่อยู่ดูแล และเอาใจใส่กันให้ดี วันหนึ่งวันใดที่เขาจากไปแล้วเราจะเสียใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรในเรื่องของความรัก อย่างเต็มที่ขอให้โชคดี